จ่ายงบโฆษณาเท่านี้จะได้ยอดขายกลับมาเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบครับ ในการคำนวณยอดขายนะครับก็ทำได้หลายวิธี แต่ว่าในคลิปนี้ที่เน็ตจะนำเสนอนะครับก็เป็นเรื่องของการใช้งบโฆษณาตั้งต้น เพื่อที่จะคำนวณไปหายอดขายนั่นเองนะครับลองมาดูกันว่าทำยังไงนะครับในการทำ sales funnel ครับหรือว่าการทำกรวยทางการขายหรือว่าการตลาดของเรานะครับทำได้โดยที่มี 2 องค์ประกอบด้วยกันนะครับนั่นคือเรื่องของการตลาดแล้วก็เรื่องของการขายนั่นเอง 2 สิ่งนี้เป็นอะไรที่มันจำเป็นจะต้องผูกกันนะครับทำยังไงก็คือไปด้วยกันตลอด สิ่งที่จะเป็น success factor ให้กับทางการตลาดนะครับมีอยู่ 2 ปัจจัยด้วยกัน 1 คือเรื่องของ audience นะครับก็คือเรื่องของกลุ่มเป้าหมายนั่นเอง อีก 1 คือเรื่องของตัว creative คือสิ่งที่เราจะให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเห็นนั่นเองนะครับถ้าเรียงลำดับความสำคัญเนี่ยผมให้น้ำหนักกับทาง Creative เนี่ยค่อนข้างสูงประมาณ 80% ด้วยกัน เพราะว่าถ้า Creative ทำได้ดีอะครับกลุ่มเป้าหมายเห็นแล้วรู้สึกว่าอยากจะทักเข้าไปขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะสั่งซื้อนั่นเองนะครับแต่ถ้า Creative ไม่ดีแล้วเนี่ยต่อให้คุณยิงไปตรงกลุ่มเป้าหมาย ก็ไม่เกิดยอดขายไม่เกิดยอดทักนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้บอกว่า Creative จำเป็นจะต้องทำดีอย่างเดียวแล้ว Audience ไม่ดีนะก็คือต้องดีด้วยกันทั้งคู่นะครับหลังจากที่เราทำ Creative ได้ดีแล้ว Audience ได้ตรงแล้วนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือหลังจากรันโฆษณาอาจจะต้องใช้การ A/B testing ด้วยนะครับคือการทดสอบกลุ่มเป้าหมายว่ามันใช่หรือเปล่านะครับกับการที่ทดสอบในตัว Creative ว่า Creative ที่เราทำมาเนี่ยแบบไหนตรงใจกลุ่มเป้าหมายมากที่สุด แล้วก็สิ่งที่เราทำครับก็คือหลังจากที่เรารันโฆษณาไปแล้ว เราต้องทำการปรับปรุงกลุ่มเป้าหมาย ปรับปรุงตัวสื่อของเราไปเรื่อยๆนะครับทำอย่างนี้เป็นประจำอีกปัจจัยหนึ่งคือเรื่องของตัว sales team ครับ sales team มีหน้าที่หลักๆ 2 อย่างด้วยกันนะครับสิ่งที่ต้องทำให้ได้คือ 1 คือเรื่องของการสร้าง volume การทำยอดขายให้ได้จำนวนเยอะๆ อีก 1 คือเรื่องของการทำให้ตอน1ออเดอร์ตอน1ยอดขายเนี่ยเขาสามารถทำกำไรจากยอดขายนั้นได้มากขึ้น หรือว่าขยาย basket size ให้สูงขึ้นนั่นเองครับ คือหน้าที่ของเซลล์อ่ะคุณมีแอดมินสักคนหนึ่งคุณจำเป็นจะต้องทำให้เขาเนี่ยปิดการขายมาได้ต่อวันเนี่ยเยอะที่สุด เพราะว่าค่าโฆษณาเป็นไงฮะ run ทุกวันใช่ไหมแต่ถ้าเกิดแอดมินเนี่ยเขาเก่งขึ้นไปอีก คือเขาสามารถทำยอดขายต่อ1ออเดอร์ได้จำนวนสูงด้วยเนี่ยนับเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะครับ เป็นตัวคูณที่ดีมากๆเลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือรายได้ให้กับองค์กรนั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ผมลองจำลองว่าเราใช้งบประมาณโฆษณาอยู่ที่ 100,000 บาทต่อเดือน สิ่งที่ต้องเอาไปคำนวณคือเรื่องของ cost per message หรือว่า cost per lead ของเราครับว่าเราทำ cost per lead ของเราเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณกี่บาทด้วยกัน ในที่นี้ผมยกตัวอย่างว่าเราทำได้สักประมาณ 100 บาทต่อ lead ต่อ message แล้วกันเนาะ 100,000 หารด้วย 100 บาท นะครับจำนวนข้อความหรือว่าจำนวน lead ที่เข้ามาจะอยู่ประมาณ 1,000 lead ด้วยกันนะครับ 1,000 message แล้วกัน สิ่งที่ ต้องทำต่อจากการที่เราได้ message มาแล้วนะครับแอดมินทำการตอบปิดการขาย สิ่งที่เราต้องดูครับมันคือเรื่องของอัตราการปิดการขายนั่นเอง มา 4 ปิดได้ 1 ไหม หรือว่ามา 2 ปิดได้ 1 หรือเปล่านะครับ นั่นคืออัตราการปิดการขาย ผมสมมุติว่าเป็น 25% จำนวนออเดอร์ที่เกิดขึ้นคือ 250 ออเดอร์นะครับ เอาจำนวนออเดอร์ครับมาคูณด้วยค่าเฉลี่ยว่าในต่อ 1 เคสต่อ 1 ออเดอร์เนี่ยคุณสามารถปิดได้จำนวนกี่บาท สมมุติว่าสินค้าราคา 1,000 บาทละกันเนาะ 1,000 คูณ 250 คุณจะได้ยอดขายอยู่ที่ประมาณ 250,000 บาท นะครับ 250,000 บาทเนี่ย ถ้ามองเป็น Return on Ad Spend หรือว่า ROAS ก็จะอยู่ประมาณ 2.5 เท่าด้วยกันนะครับ อันนี้เป็นการคำนวณง่ายๆ แบบว่ามาครั้งแรกแล้วไปจนถึงจุดที่ทำให้เขาจ่ายตังค์ แต่ว่าในการทำการตลาดไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือว่าสมัยก่อนนะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงอีกอย่างหนึ่งคือ customer lifetime value นะครับ หรือว่าการทำการตลาดกับลูกค้าเก่าๆนะครับ การทำให้ลูกค้าหนึ่งคนเนี่ยเขาสามารถซื้อสินค้าของคุณซ้ำๆได้ทำให้เขา repeat order นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันทำให้คุณประหยัดงบโฆษณาได้มากนะครับ แล้วก็ยังคงได้ยอดขายอย่างต่อเนื่องทุกเดือนทุกเดือนนั่นเองครับ อันนี้เป็นการคำนวณแบบง่ายๆ แล้วก็พูดถึงเรื่องของปัจจัยว่ามันมีอะไรบ้างในเส้นทางการทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยเขาตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการของเรานะครับ ลองไปปรับใช้ดูได้นะครับ ใครที่สนใจความรู้ด้านการตลาดออนไลน์ ผมจะอัปเดตข้อมูลและอัปโหลดความรู้ไว้อย่างต่อเนื่อง ฝากติดตามช่อง IDEA TODAY ด้วยนะครับ